นี่ ไอ้ที่เข้าใจมาตลอดว่ามันลิปซิงกีตาร์เนี่ยมันมันไม่เป็นความจริงนี่ฟังซะก่อนเสียงกีตาร์ที่แห้งผาก ลุ่มลึกลุ่มลึกนะ ผสมผสานกับเจจินไตนักร้องจากสะท้อนแสงไฟนะ ผสมผสานก็ได้อย่างลงตัว นี่แคลอรี่บาบลา นี่คือเอ่อเขาเรียกว่าเป็น เป็นพ่องานของงานนี้นะ เขาทำให้พวกเราได้มีอาหารยัดใส่รูบาน่า ปัญหาชีวิตที่รุมเร้าเนี่ยมันก็ไม่ผ่อนคลาย เพลงแล้วเพลงเล่ายิ่งยิ่ง ยิ่งทำให้ชีวิตพวกเขาเหมือนกับตกต่ำลงไปเรื่อยๆอาการ นกขุนเขาอ่า นกอะไรนะนกขุนทองไม่ร้องนกขุนโอ้ <laughs> นกเขาไม่ร้องนกขุนทองไม่ขัน อ่าฝั่ง ฝั่งนั้นก็เป็น โต๊ะโต๊ะนั้นเนี่ย ทางด้านนั้นเนี่ยเป็นโต๊ะของเจ้าของร้านซึ่งก็รวมตัวกันเพื่อแดกเหล้า นะ ผมได้ยินมาว่า แดกกันยันพระออกบิณฑบาตเลยนะทุกวัน ตื่นเช้าก็ลงไปใส่บาตรข้างล่าง นี่นี่คือวิถีชีวิตแบบเรียบง่ายของพวกเขา ใส่บาตรพระเสร็จก็ ออกไปออกกำลังกายต่อไป ดำน้ำไปวิ่ง กันยาวจนถึงเที่ยงเที่ยงก็ออกไปกิน เอ็ม เค เสร็จก็ รู้สึกว่าจะออกกำลังกายต่อพอ พอตอนเย็นก็มาเปิดร้าน เปิดร้านเสร็จก็แดกต่อ แดกต่อเสร็จเนี่ย ก็จนถึงเวลาพระบิณฑบาตสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเขานอนกันสัปดาห์ละครั้ง ร่างกายถึงได้แข็งแรงและดูดีแต่ละคนนี่ดูดีทั้งนั้นนะ มีเสื้อคาวบอยในนั้นด้วยนะ เอานี่มือมือคีย์บอร์ดเขามีความสามารถที่จะร้องได้ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะกดลิ่มเปียโนได้อย่างเดียวนะเขายังมีเสียงที่ทรงพลัง ใส่เสื้ออีโบลาเห็นได้ชัดเจนเลย น้ำเสียงอันทรงพลังโอ้นี่สะท้อนแสง ผมจำได้ว่าเมื่อตอนงานบานาน่าไฮคิคีวงนี้เขาจะมีมือกีตาร์ที่เป็นคนแคระตัวเล็กๆอยู่คนหนึ่งนะแต่เข้าใจว่าจะมาแทนด้วยกรวกนี่นะ มือกีตาร์มากประสบการณ์นี่ผู้คว้ารางวัล ขี้เสียบไม้ การันตีได้อย่างดี โอ้โห โซโล่ได้โน้ตที่แห้งผากยิ่งกว่าทุ่งกุลาเมื่อสี่สิบห้าปีที่แล้วโอ้เอ แต่เราไปดูกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้ยห้าขวบมึง โอ้ยกูเล่าร้อนโอ้ย โอ้ยแสบดักโอ้โหนี่เล่าร้อน มันเล่าร้อนซะจนอ่า มันเล่าร้อนซะจน เอ่อ ซะจนปัญหาชีวิตรุมเร้าเหมือนเดิมเนี่ย นาย เอาเนี่ย เอ๊ คนที่ชีวิตไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ นกขุนทองเนี่ยร้องและขันอย่างดีนกเขาก็ขันตลอดเวลา ผมเคยคุยกับเขาเขาบอกว่าแม้จะมีแขนอันลีบเล็กแต่เขาก็สาวมือได้เร็วและใช้ได้นานด้วยนะ เขาช่วยตัวเอง อตามข้างทาง ที่อุดรมีมีพื้นที่เขาเยอะแยะมากมายที่ จะทำให้เขาสาวแหนได้อย่างไม่ประยะบัญญัง ท่ามกลาง แสงแดดที่แผดเผาทุกอนูเอ หนุ่มอุดร
นั่นไง
อ้าวโอ้นี่มันนี่มันชัดเจนนะเขาไม่ได้ยินที่ผมพูดหรอกแต่ว่ามันคือชีวิต มันคือชีวิตที่เขาคุ้นเคย
ก็ขอขอบคุณวงโคม่านะครับที่เป็นเกียรติให้มาเล่นกับ
นายสาวแหนอย่างไม่บรรยะบัญญังท่ามกลางแสงแดดที่แผดร้อน
ใช่ ฉันชอบกับการซอเนี่ยกับวงรีเมทัล
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
จุดนี้เป็นจุดสำหรับพวกที่ ต้องการแดก ถ้าอยากแดกเข้ามาตรงนี้เลย
งานงานนี้ไม่มีการส่งเดโม
ใช่ ไม่ต้องมาส่งเดโบกัน
เราจะไปดูอาหาร งานนี้คืองานที่มีอาหารเตรียมไว้อย่างพร้อมเพรียง นะ ซึ่ง ซึ่งตอนที่ผมมาพามาดูเนี่ย มันแทบจะไม่เหลืออะไรเลย เหลือแต่ข้าวเกรียบ อันนี้คือเอ่อต้มยำ ซี่โครงหมู ผัดผัก ข้าว ข้าวผัด ซึ่งเมื่อตอนกลางวันมันจะเหลือเหลือมีมีของให้แดกเยอะกว่านี้ แต่ตอนนี้เนี่ย มันเข้าไปอยู่ในท้องของเรา ฝูงชนที่อยู่ข้างใน
นี่ก็แดก
ผมไม่แปลกใจที่รูปร่างเขาเป็นอย่างนี้ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงใช่ไหม
ใช่ครับผม พวกเรามีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วพวกเรามีโลกส่วนตัว
ผม ผมได้ยินว่าพวกคุณเนี่ยมีมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
ใช่ครับผมพวกเราชอบ ไป แอบอยู่ในทุ่งนา
ผมจะบอกว่าใครๆเขาก็มีความเป็นตัวของตัวเองกันทั้งนั้นนะ เรียกว่าไม่ถึงดีกว่า
bananarecord นี่ คือว่ามักอยู่แล้ว ผมก็มักอยู่แล้วไง มาพ้อวันนี้บ่ได้มักปานใดดอก
ร้อยตำรวจเอกตะเวนชายแดน มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานมาผ่านเออ
ผมอยากให้ท่านน่ะทำอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆ ขี้กระตือกนั้น มันเป็นสิ่งที่ว่าท่านต้องเอามา มันไม่ใช่แค่ เอ่อสัตว์เลื้อยคลาน แต่สิ่งนั้นน่ะ ท่านจะนำมันมา
จบไหม
สู่ซึ่งความสำเร็จ ซึ่งผมคิดว่า
คำว่า
ผมจะติดตามท่านต่อไป ขี้กระตือกหี คือคือสิ่งที่เราจะต้องกดไลค์ต่อไป